เมืองจันทบุรีที่รักและผูกพันมีเด็กหลายคนที่ยังขาดฝันหลุดจากระบบการศึกษาเทศครองเมนไกล โอกาสตัวดีกำลังจะเลือนหายไป แต่เราไม่ยอมให้ใครต้องเดียวได้DOLE Zero Dropout คือแสงนำใจสกอนกรอเมืองจันทบุรี พร้อมก้าวไปเพื่อค้นหาและนำพาหนทางสดใส Zero drop out Zero drop out ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง Zero drop out Zero drop out สานฝันให้เป็นพลัง ด้วยข้อมูลสารสนเทศคัดกรองและติดตาม สถานะของเด็กทุกคนพวกเราจะทำ แอปพลิเคชันที่เราพัฒนาขึ้นมา เป็นเครื่องมือสำคัญ ช่วยตรวจสอบค่า สภาพการศึกษา เด็กๆในชุมชนจะไม่มีใครต้องโดดเรียนหรือคำผู้ใหญ่บาร่วมแรงต่างร่วมแรงแข่งขันเป็นเครือข่ายความรักความเข้าใจกัน
นี่นะคะบ้านเลขที่ 6/2 ถนนผังเมืองนะคะประกาศขายค่ะไม่พบตัวคนนะคะ
ให้ความช่วย